โดยในภาคเช้าทางวัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธัมมชโย และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ และกัลยาณมิตรปราณี ซาคาตะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนภาคบ่ายคณะสงฆ์เจ้าหน้าที่และสาธุชน ได้รวมใจปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจาใจ ให้ใสบริสุทธิ์ ตามหลักวิชา น้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวันคุ้มครองโลก ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรปราณี ซาคาตะ และกัลยาณมิตรวัฒนาโออิชิ เป็นตัวแทนอัญเชิญเครื่องสักการะพานพุ่มดอกไม้ ส่วนกัลยาณมิตรภานุมาศ อุทกธารา เป็นตัวแทนอัญเชิญพานธูปเทียนแพ และเปิดกรวยมุทิตาสักการะ หลวงพ่อธัมมชโย ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรภานุมาศ อุทกธารา และกัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ ประธานบุญพิธี ได้เป็นตัวแทนกล่าวคำสรรเสริญมุทิตาจิตหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้พร้อมใจกล่าวคำอธิษฐานจิต จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อธัมมชโย บรรยากาศเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติและเบิกบานใจ ประทีปดวงน้อยๆ ค่อยๆถูกจุดขึ้น ให้สว่างไสวด้วยพลังแห่งศรัทธา น้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งแสงประทีปทุกดวงที่ถูกจุดขึ้น ณ วัดพระธรรมกายนางาโน่แห่งนี้ เปรียบดังแสงแห่งธรรม ที่นำความสว่างไสวมาสู่ทุกดวงใจ ซึ่งมีหลวงพ่อธัมมชโยเป็นหลักชัย เป็นศูนย์รวมใจให้คณะสงฆ์เจ้าหน้าที่ และสาธุชนได้มุ่งสร้างความดี สั่งสมบุญสร้างบารมี เผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ดินแดนอาทิตย์อุทัยสืบต่อไปค่ะ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้พร้อมใจร่วมพิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ ที่จัดขึ้นณวัดพระธรรมกายประเทศไทย พร้อมกันนี้ทางวัดก็ได้จัดพิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ ให้สาธุชนได้ร่วมถวายพร้อมกับศูนย์การพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ยังความปลื้มปิติในบุญใหญ่ครั้งนี้ ให้เกิดขึ้นกับคณะสงฆ์ เจ้าหน้าที่ และสาธุชนเป็นอย่างมากค่ะ